สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ก็กลับมาพบกับพวกเรากันอีกแล้วนะคะ พี่นุ่นค่ะ
โอ้ค่ะวันนี้ก็จะมา เล่น แบบสามัคคีคือพัง
พลัง
ผ่ามพาม
EP นี้ก็เป็น EP ที่ EP
มั้ง
ที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้แล้ว
หาจำไม่ได้แล้วน้องก็คอมเมนต์ด้วยอะไรไม่รู้
เนี่ย ต่อไปเราจะเข้าด่านนี้กันเลย
ไป ทุกคนรู้เราแบบพี่พูดรู้แล้วยากอ่ะ
ชึบชึบ
มีไหมวะ
อุ๊ย
อุ๊ยตายแล้วครับ
โอ๊ย ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรฉันไม่โกรธเธอหรอก เธอซ่อนหัวฉันเข้าไป น่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
แอนตกเลยอ่ะ
ตึ๊บ
เธอแอนยังไงเธอแอนฉันตกเอา
อุ๊ย ฉันกดไม่ได้เลยอ่ะ อุ้ม
เธอกระจอกมากเลยเธอไม่กระโดดไปเธอเดินตรงไป
โอ้ยน้องอุ้มมี่
อะไร
ก็คนมัน ไม่ค่อยได้เล่นเกมอ่ะ
เอาเหรอก็เล่นแต่ทางคุณล้างไงถึงไม่ได้หัดเรียนหนูเล่น Roblox
อุ๊ยต้องโยนไปเหรอ ใช่เหรอ
โยนเข้าไปนั่นแหละมันจะมีทางอื่นไหมล่ะ โอ้
โอ้ยเกือบตก เกือบตกวาร์ปพี่มาเลยจ้ะลูก ต่อไปไปไหน
มาอันนี้ต้องอุ้มนี่
ต่อไปไปไหน
สีอยู่ที่เนี้ยทำไม่ได้ดูว่าต้องทำไงอ่ะ
โอ้ยทำเป็นเปล่าทำเป็นเปล่า โอ้โห แบบนี้คือพลาดไม่ได้เลย ถ้าพลาดปุ๊บคือตกลาวา เข้าใจปะ
อุ๊ยตาย
เอายังไงครับ ตอนนี้น้องอุ้ม เอายังไงครับ ตอนนี้มันติดอยู่ที่ตรงนี้ เราจะไปยังไงต่อ
ไม่ได้ดูไม่ได้ดูเดี๋ยวก็จะโดนแล้ว
ทุกคน เราจะไปยังไงต่อ เป็นกำลังใจให้น้องอุ้มมี่ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วย
ไอ้ไม่มีคลิป
เอาเลยอุ้มมี่ เอาเว้ย อุ้มมี่เบียด
โอ้ดูดูดิ
กว่าฉันจะผ่านมาได้ เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
มันไม่เอียงซ้ายเอียงขวานั่นแหละ
เธอทำแบบนี้ได้ยังไง
โยนให้มันแน่นๆก่อนเถอะก่อนจะมาพูดอ่ะ
เป็นไงล่ะ
เมื่อกี้เกือบเจอ
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
ไม่รอแล้วนะ
เอาพี่ไปด้วย
เอ้ยจะตื้อจะเจออย่างนี้
ตอนนี้น้องอุ้มก็กำลังจะผ่านมาถึงตรงนี้แล้วนะจ๊ะ
โอ้
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็กำลังจะไปแล้วนะจ๊ะ
โอ้ย อีกหน่อยจะตกแล้วเนี่ย
มันจะคุยอะไรนักหนาเราปะโถ
แม่
อุ้มมี่
ขอโทษ คนน้ำเงินเป็นคนเย็นชาปากเขาเป็นสีน้ำเงิน
นี่ แกพลิกตกทำไมวะ
ยังไม่ได้พลิกเกมมันบอกให้ฉันพลิก ยังไม่ได้พลิกแก
อุตส่าห์ฉันโยนดีๆ แกพลิกทำไมวะ
เจอกับใครเดี๋ยวตบเลย
โอ้ย พี่อุตส่าห์โยนดีๆ น้องพลิกทำไมอะฮะ
เอาเรื่องของน้อง
อ้าว ปะโถเอ้ย
กระโดดดีๆเดี๋ยวดิ
ไปทางลัดก็ได้วะ นี่เป็นไง
ไอ้มันผ่านแล้วตรงเนี้ย
เอ็ม เอ๊ะนั่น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 
หนูค้างอยู่เลย เหมือนเราจะไม่ได้ต่ออีกรอบนึงนะทุกคนเหมือนเราจะไม่ได้ต่อเลย
อ้า ว นี่อุ้มมี่
โยนดีๆโยนดีๆอ้าว
Oh my god I'm so sorry.
เจ็บท้องมากเลย
I'm so sorry.
แล้วขำพวกนี้
อ่ะ อย่าเลยอย่า
อย่าเลย จากร้านพวกนี้จะรอดไหม
ถ้าแกทำตกอีกนะ
ไม่ได้มีด่าเกมไปพวกหนูไม่สามารถบังคับเกมได้
อย่าไม่กลับ
เออน่าเห็นไหม
ไป ไปเลย let's go let's go let's go
โอเควันนี้
เอาห้ามตายนะตานี้บอกเลย
ได้ไม่ได้
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น อุ้มมี่ใจเย็นอุ้มมี่ใจเย็น
อุ้ย ใจเย็นเหรอ
ไปเลย ฮึบใจเย็นอุ้มมี่ใจเย็นช้าๆค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปอุ้มมี่ค่อยๆอุ้มมี่อุ้มมี่ อุ้มมี่ใจเย็น
เกิดมันบอกว่าเป็นยัง
อุ้ม อุ้ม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 มี่ใจเย็นอุ้มมี่อุ้มมี่อุ้มมี่ อุ้มมี่ใจเย็น
ดูค้างๆอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฮ้ยอุ้มมี่ใจเย็นเฮ้ยอุ้มมี่ อุ้มมี่
อะไร
ใจเย็นมันเหลืออีกเยอะ
อัน โอ้ตายหนู จะผ่านไหม ว้าย
หนูก็ต้องกดข้างหลังสิมันถึงจะรู้อ่ะ
มานี่ หนู ขอโทษ
เอาเลย ช้าๆนะช้าๆนะไม่ต้องใจเย็นเอ้ย ต้องใจเย็นเอ้ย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 
ขาหนูสั่นมากเลยวันนี้ดูดิ
ใจเย็นเย็นไว้
มันไม่ใจเย็นวันนี้นี่แหละ
โอ้ my god ต้องใจเย็นๆนะ กระดึบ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 เข้ามาสิอุ้ยพี่เห็นเช่นไซอยู่ฝั่งโน้นอ่ะแล้วอูต้องผ่านตรงนี้ไปแล้วก็กระโดดสีแดงอีกสัก3 5 4อย่างแล้วมันถึงจะไปได้อ่ะ
ว้าย
อุ้ยอุ้มี่เอ้ย
นี่เราสลับสีกันไหม เนี่ยสลับสีกันไหม โอ้สลับกันหน่อย มา
ไป
น้องก็ผ่านด่านนี้อยู่แล้วเพราะว่าด่านสีฟ้ามันง่าย
ใครเป็นคนขอคนนั้นก็ได้สีแดงใช่ปะ
ใช่หนูขอพี่ทุกครั้งเองก็เลยเป็นสีแดง นั่นไง
เอาโยนพี่ไปเลยทีเนี้ย
ง่าย หนูโยนแม่หนูแล้วหนูไม่เคยพลาด
อย่าให้มันกระเด็นตำตรงนั้นแล้วก็กระเด็นออกมาเหมือนที่พี่โยนหนูอะ โยเบอร์ ไปคนเดียวได้ปะเนี่ย ไม่เอาน้องไปด้วยอะ
ไม่ได้ข้างบนไม่มีจุด save หนูดูให้แล้วหนูซูมให้ดูมาหนูดูให้ ไม่ปีนไป
ถ้าพี่ตกอะ
ไม่ก็จะเป็นคนผิดหนูก็จะไม่ผิดอีก
ทีตัวเองนะ
ไม่มีจุดวางไม่อยู่จุดเกิดไม่เอาหนูไปด้วย ไม่เอาวันนี้
เดี๋ยวพี่ไปเองพี่ไปเอง
โยนหนูดิฟูนี่
เอาโอ้พี่ลืม
ไม่เรากระโดดที่เราทำแบบนี้มันจะเป็นยังไงอ่ะ
เลย คงจะต่อ EP ต่อไปแล้วล่ะ
ทำไมวะนี่
ด่านนี้น่าจะยาว
สุดยอด
ด่านนี้น่าจะไม่จบง่ายอ่ะ
อะไร
พี่กระเด็นออกฝั่งนู้นเลยอ่ะ ตกลาวาฝั่งนู้นเลยอ่ะ
เอามือลงมาบ้านหนูอ่ะ
มันเร็วเกินมันยังไงก็ไม่รู้ว่ามัน โทษแต่เกม ไปดูตัวเองซะบ้างทำไมเราน่าจะกางขาออกนะมันถึงจะไม่ตกเนาะ
หนูโยนมันไปดีๆแล้ว
โยนแม่นๆหน่อยไปขอบๆโยนเลยโยนเลย เรียกน้องเดินมาเดินมาเดินออกมา เราจะทำเอ้ย
เติม อะไร
เพลงใครวะ
เห็นใครไม่รู้คอมเมนต์กันมาด้วยนะ
ขอเวลาอีก
อย่าร้องอย่าร้อง
7-8 ปี เอ้ยทำไมมัน
แต่ว่าตอนนี้เขาก็จะ
เป็นอย่างนี้
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เจ้าของเพลงเขาคงไม่อยู่เลย
เราน่าจะต่อ EP ต่อไปนะคะทุกคนเพราะว่า
ไม่ผ่านต้อง
ด่านนี้น่าจะยาวมากอะ
ยาวมากเลย มึงจะไม่ได้จบคลิปนี้ด้วยนะประเด็นนะอุ้มคิดอะ
ถ้าผ่านตรงนั้นไปได้คือแบบนะโมตัสสะภะคะวะโต
ถ้าเกิดผ่านด่านนั้นได้แล้วไม่ผ่านด่านอื่นนะก็ชิบหายเลย
อะระหะโตสัมมา โอ้ถ้าเรารอดูด่านสุดท้ายนะมันจะยากแค่ไหนกันเชียว
ด่านสุดท้ายมันยิ่งทำให้ยากนะทุกคนเหมือนคลิปเมื่อกี้ไงที่ทำด่านเมื่อกี้ที่ทำให้ยากอ่ะไม่ใช่สิ ทุกคนจำนะ <laughs> มา
ตกอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวโยนน้องอุ้มลงไปก่อน
เหมือนด่านอื่นๆ
ลงไปในลาวา
ช่วงนี้สักแต่ภาระ
ทำไมฉันไม่ผ่านเลย
ฉันจะลองโยนนู่นนี่ไกลๆนะ
อุ้มไม่ต้องลองแล้วขี้เกียจ ให้มันแม่นๆเลย
มันก็ไม่แม่นขนาดนั้นพวกเราไม่แม่นขนาดนั้นนะวันนี้ โอ้เฉียวนิดหน่อยเกือบอันนี้แหละ
ไปคนเดียวได้ไหมไม่ต้องเอาอุ้มเอา
ไม่ได้เอา
ไปข้างบนนี่คือแบบจบเกมเลยผ่านเลย
ผ่าน
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่ต้องกระโดดแล้วด้วย
จะไม่ได้ไง ขูดหน้าหนูดีหรือหน้า
หน้าแหกหน้าแหก โยนฉันดีๆนะจ๊ะ มา แกจะไปไหน
เกิดว่าเกิดเราพาไปสารในแบบนี้น่าจะมัน
ณ จุดนี้ต้องการ Roblox เอ้ย Robux มาก
เพราะว่าถ้าเกิดใช้ Robux กันเราซื้อสามารถเราผ่านด่านนี้มีบัวเลยนะพวกนี้เราซื้อ Robux ให้เราไม่ตายอ่ะหรืออาวุธกระโดดอ่ะเด้อโอ้แน่นั่น
อย่าพูดมาก อย่าพูด ห้ามพูด พี่ไม่ผ่านเลย
ทำใจอ่ะ
พี่เสียใจ
พี่ไม่ได้เข้าใจความรู้สึก เอา
ฉันไม่เข้าใจหรอกฉันไม่เข้าใจเธอหรอก
แบบมันค้างวันนี้ แบบบ้านไหนมีดีปะขอยืมเม็ดบ้านพี่หน่อยได้ไหมแบบบ้านน้องๆมีใครไหมไม่มีไหมฮะ
เหมือนเส้นชัยมันอยู่ใกล้แค่เอื้อม
แต่ก็ไม่ถึงสักที
แต่ก็ไม่ถึง
ดูดิหมออ้อมดูดิ ดูฟาดเลย
ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว
ถึงแม้
ให้ฉันนี้ ไม่แพ้ ไม่แพ้ไปโอ้ย เดี๋ยวพี่ขอลองกระดึบทีละนิดหน่อยแล้วกันนะ
อยู่ตรงไหนอีบ้า
ใกล้ผ่านแล้วใกล้ผ่านแล้ว
มึงเดาดิอีบ้าพวกนี้ผ่านเลยอ่ะ
อย่ามามั่ว พี่จะตายอันนี้แหละอีกรอบนึงเนี่ย
กิน ยัง
ฮัลโหลฮัลโหลดีดู เอ้าทำไมพี่เป็นอย่างเงี้ย
เอียงเหรอมันเอียง
ดู เอาไปเลยอุ้มไปเลย
ทำไมผมแบบไม่ได้ดาวไม่ได้เป็นแบบนี้
หน้าตาอย่างไง
ดูเขียนตรงอ่ะวันนี้
เออก็เตรียมพร้อมไงเตรียมพร้อม เอาเร็ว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 ตั้งใจตั้งใจ
เอ้า แอบค้างอ่ะพวกนี้มันรวนอ่ะอุ้ย
เอาแมวค้างแล้วเหรอ
แบบ
ไปเลยลูกไปเลย
บอกว่านี่มันเหมือนชาๆเหมือนแบบเหมือนมันตัวแบบสั่นๆอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอกช่างมันเพราะแต่มันผ่านก็พอละ
วันนี้เป็นไรวะอยู่
ใกล้จะผ่านแล้วเลยอีกนิดเดียว
โอเคมาส่งวันนี้ไป
ไป
เอา อีนู่น
ไปทำพี่ไม่รู้
เอาไปวันนี้เอียงแบบเนี้ย
ไปเลย เห็นไหมพี่ปล่อยหนูพี่ก็ไม่เอียงละ มาพี่ไปเลย
เดี๋ยวเธอ
ไปเลย ไป let's go let's go
เราจะพาพวกนี้ไปแล้วนะ
โยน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 
หนูโยนแม่นหนูไม่เคยโยนไม่แม่นพวกนี้หนูแม่นอยู่แล้ว
โยนโยนเลย โดยตอนนั้นก็เตะพี่เข้าฝาก็มีนะตอนนั้นนะ
ยิงเหรอ
อือฮะ
แต่เธอแบบปัญญาอ่อนไงด่าพวกนี้ว่าอีแก่พวกนี้ชนะเลยอีแก่อีแก่อีดำ ไม่
เนี่ยพูดกับพี่ไม่พอเลยนะ
ตัว อีดำได้ไหมอีดำผ่านปั๊บเลย ขอโทษครับพี่นุ่นขอโทษ
แต่ถ้าบอกว่าอีอ้วนมันทำไง
อีอ้วน หล่าอะไรหล่าอะไรนู่น
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ผ่านแล้วเหรอ
ยังต้องให้หนูโยนไปตรงนู้นด้วยแล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ตรงนั้นอีกไกล
อุ้ยอีกไกลอ่ะอีกไกลอีกไกลอีกไกล โอ้อันสุดท้ายนี่อุ้มเป็นคนแบกภาระเลยนะ
ทำไมเหรอ โอ้โหเส้นโค้งกูเห็นกูจะช็อกเลย
เส้นนั้นน่ะเป็นของ
ว้าย
เอ้าทำไมมันติดอะไรอ่ะ
วันนี้พาดูแล้วมันกระเด็นหลังคาแล้วมันก็ตกลงมาปากเลยอะ
โอ้ my god
ไม่ได้เป็นไร
รังเกียจเดียดฉันกูปานนี้
กูก็เกมเมอร์
มึงจะให้กูเงียบปากเลย
เงียบไม่ได้
เร็วๆ
เอาให้มันตายไปเลยยังดีๆให้ไม่ชอบ
ไป
อะไร
มา
เย้
เลย
อีอ้วน
เห็นไหม
ได้ถามว่าดีอีอ้วนวันนี้หล่นลงไปเลย
ไป ไป
ทำไงดีเนี่ย
ไป
ตก มา
ไม่ต้องมันอยู่ด้วยกันแล้ว
ต่างคนต่างไปเลยไป
ไป ไป ตกอีกแล้วบอกว่าอย่าให้ตกเดี๋ยวไปยังก็ให้ตกแล้วบอกเข้าใจเลย เฮ็ดดีๆแน่ ยังเกลียดเดียดฉันกูปานนี้
กูก็เกมเมอร์
มึงจะให้กูเงียบปากหรือ เออ ไป ยางเฝ้ายาง เฝ้าเล่น
เดี๋ยวผ่านนี่ได้ก่อนเดี๋ยวเราก็ไปบอก
ไป ไป
ทุกมาเนี่ยเราอีสานเกิด
นี่ดึกไปเลยนี่ดึกไปเลยดึกไปเลยไปเลยไปไปกับไปเลยไปไปกับไปเลย No understand why you don't ทำไม I don't understand ทำไม I ไม่ผ่าน
อายก็ไม่รู้
เร็วๆ come here come here
มาได้ครับพี่อะ
โอเค I จะ กระโดดภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าอะไรวะ
แค่สับแค่สับอะไรวะ เฮดอัพปะ
Hand up มันเอาแขนขึ้นแล้วไหมล่ะมึงจะเอาแขนขึ้นทำไม
เอ็นอัพเอ็นอัพ
Hand up ไม่ต้อง หัวล้าน บอกว่าผ่านกับผ่านเด้อด้านนี้ว่าผ่านคือเศร้าเล่นแล้ว เฮ้ยผ่านแล้วว่ะ
โยนหนู โยนหนูมันแม่น อันนี้ต้องโยนพวกนี้พี่บ้างอันนี้ต้องโยนพวกนี้
ไม่หนูก็ไปกดเอาพี่เหมือนเดิมไง
เสียง
เฮ้ยกด let's go เฮ้ยเดี๋ยวพี่เอาเองเดี๋ยวพี่เอาเอง อย่าไปโดนนะอย่าไปโดนตายเลยนะนั่นน่ะตายเลยนะนั่นน่ะตายเลยนะโดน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 สีแดงเข้าไปตายเลย
มันไม่ตายนะเมื่อกี้
อุ้ยต่อไปอุ้มต้องแบกพี่ เฮ้ยอุ้มรอดปะเนี่ย
ไหว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
มันไกลสิพานแล้วเขาเห็นเส้นไส้แล้วเส้นไส้อยู่ตรงนาเฮ้าไปเลยลูกไปเลยอุ้มมี่สู้สู้อุ้มมี่สู้สู้อุ้มมี่สู้ตายอุ้มมี่ ผ่านแล้ว let's go เย้ โอเคค่ะน้องๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ พี่นุ่นกับน้องอุ้มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ใส่กดจัดกดไฟ
ไม่ใช่อะไรนะเสียงแหบแล้วเมื่อกี้ร้องแรงเกินไง โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนโอ้โหข้างบนนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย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  โหมาแบบไหนวะกูเนี่ย